ถ้าลงทุนซื้อคอนโดแล้วขายไม่ออก ควรทำยังไงดีครับ
อย่างแรกเราจะต้องเริ่มวิเคราะห์ทรัพย์กันก่อนนะคะว่าทำไมถึงขายไม่ได้ค่ะ อันดับแรกนะคะเราควรจะต้องมานั่งวิเคราะห์กันก่อนค่ะว่าทำเลที่เราเลือกซื้อเนี่ยเป็นทำเลอะไรเป็นเกรด A เกรด B เกรด C นะคะถ้าทำเลที่เลือกและถูกต้องแล้วนะคะเราค่อยมาดูต่อไปค่ะว่าราคานะคะที่ตั้งเนี่ยมันถูกต้องแล้วหรือยังค่ะ ราคาขายที่ควรจะตั้งนะคะควรจะมีความรู้ค่ะเปรียบเทียบราคาตลาดนะคะราคาคู่แข่งค่ะว่าเขามีขายกี่ยูนิตนะคะราคาขายที่เราตั้งเนี่ยแข่งขันหรือเปล่าค่ะ ข้อต่อไปที่ต้องดูนะคะก็คือการทำการตลาดของเราค่ะว่าเราทำการตลาดเข้าไปถึงตัวผู้ซื้อหรือยังนะคะมี feedback ตอบกลับเข้ามาบ้างไหมคะ ถ้าช่องทางการตลาดที่เราทำนะคะดีแล้วสื่อถึงลูกค้าได้แล้วเนี่ยเราก็มาดูข้อต่อไปค่ะว่าเวลาลูกค้ามาวิวนะคะเขามีความคิดเห็นอะไรบ้างทำไมเขาถึงไม่ซื้ออันนี้เป็นคำถามสำคัญนะคะถ้าลูกค้าไม่ซื้อเราควรจะถามทุกครั้งค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าทำเลที่เราเลือกใช่หรือไม่นะคะราคาที่เราตั้งถูกต้องหรือเปล่ารวมถึงทราบ feedback จากลูกค้าที่เข้ามาดูแล้วนะคะว่าเขาชอบหรือไม่อย่างไรเมื่อเรามีข้อมูลเหล่านี้ครบถ้วนแล้วนะคะเราก็จะรู้แล้วล่ะค่ะว่าทำไมทรัพย์ของเราถึงขายไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะคุณควรจะรู้ว่าคุณมีทำเลที่ใช่นะคะมีราคาที่ดีค่ะและมีช่องทางการตลาดเอาไว้ขายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีนายหน้าไว้ทำการตลาดให้แล้วก็อย่าลืมติดต่อทีมงานเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ